สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันจะมาทำขนมถั่วแปบค่ะ
มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ถั่วเหลือง มะพร้าว
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำปลา
แป้งข้าวเหนียว
โอเค ก่อนอื่นเราต้องเอาถั่วเหลืองไปทำอะไรก่อนคะ
เอามา เอามาแช่น้ำก่อนค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องแช่ถั่วเขียว ถั่วเขียวผ่าซีกนะคะ หรือถั่วเหลืองก่อนเนาะ นี่นะคะ
แม่
จ้าลูก นี่ เราต้องเอาน้ำเหลืองๆอันนี้นะคะ นี่ พี่การดู เราต้องเอาน้ำเนี่ยเททิ้งก่อน
เพราะว่าเรา
สักสองถึงสามน้ำเลย
เพราะว่าเรากินไม่ได้นะน้ำอ่ะ
ใช่ น้ำมันยังสีเข้มอยู่นะคะ เราก็ล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ แล้วก็มือคน ทำไมไม่เอามือลงไปแตะอะคะ เออ กัน โอเค เทน้ำทิ้งนะคะ อย่างนี้เลย
อีกครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ แล้วเราก็ คนๆอีกนะคะ ดูเห็นไหมคะว่าสีมันเริ่มจางลงแล้วนะ นะคะ เห็นไหมคะ อ่า คราวนี้เราก็จะเทอีกสักน้ำหนึ่งนะคะ เทอีก ก็เติมน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะแช่ไว้อย่างนี้ประมาณสามชั่วโมงนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้ อีกสามชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำถั่วไปนึ่ง ตอนนี้นะคะ เราก็แช่ถั่วนะคะ ได้ครบเวลาแล้ว เราก็จะเท อ่า เดี๋ยวเราจะไปเตรียมนึ่งแล้วนะคะ อืม เนื่องจากเราไม่มีผ้าขาวบางนะคะ เราก็จะแก้ไขโดย ผึ่งให้มันแห้ง แล้วเราก็จะไปใส่ภาชนะนึ่งนะคะ
นั่งลงมันไม่ใช่ขนมนะอย่า
กินอะไรมันก็ไปกิน
ค่ะ แล้วเราก็เทลงไป นี่นะคะ แล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะ นึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำขนมกินกัน
นะคะ ตอนต่อไปนะคะ มะพร้าวนะคะ เมื่อเราเอาน้ำหอมๆหวานๆไปทานแล้วเนื้อของมันนะคะ ก็นำมาใช้ประโยชน์ในการทำขนม เราก็จะผ่าก่อนที่จะให้แม่ครัวตัวน้อยนี่ใช้มือแมวนะคะ ขูดค่ะ
ไม่ออก
โอเค
โอเค โยโฮ เยปปี้ ได้พูดแล้ว พูด
อ่าใช่ อย่างนั้นเลยจ้า นี่นะคะ
พูด
ขูดแบบนี้แบบนี้ใช่แล้วค่ะ ไหวไหมคะ ไหวไหมคะเชฟ
ไหวค่ะ
โอเค แบบนั้นแหละ อ่า เยี่ยมเยี่ยม แบบนี้เลยนะคะ อืม ด้านไหนก็ได้ อ่า เทเลยค่ะ พอได้แล้วก็เท ว้าว ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมมันนะคะ ทุกคนคงจะงงว่าเราใช้มันไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากสีผสมอาหารของเราไม่มีนะคะ วันนี้เราจะทำตัวของแป้ง ขนมถั่วแปบด้วยสีม่วงนะคะ ซึ่งใช้จากมันนะคะ ตอนนี้เราก็จะนำ มัน มันม่วงนะคะ มาล้าง ให้สะอาด แล้วก็จะเอาไปนึ่งค่ะ อ่า ก็เราก็จะดูว่าถั่วสุกแล้วหรือยังชิมเลยค่ะ หยิบ หยิบทานได้เลยค่ะ ชิมก่อนนะคะ ถั่วสุกหรือยังคะ สุกหรือยังคะ สรุปว่ามันสุกหรือยัง อร่อยยังคะ
อร่อยแล้วสุกแล้ว
โอเค ตอนนี้ถั่วก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาถั่วออกนะคะ ออกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ นึ่งมะพร้าวต่อเลยค่ะ ต้องหรี่ไฟก่อนนะคะ ไม่งั้นไอน้ำจะลวกมือ เราก็ปิด ฝาไว้เหมือนเดิม นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ได้มันที่นำไปต้มแล้ว เราก็เทแป้งข้าวเหนียวนี่เลย เทลงไปนะคะ เราใช้กะเอานะคะ แล้วก็เทน้ำ เทน้ำเราก็จะค่อยๆเท เทน้ำลงไป อ่ะพี่การค่อยๆนวดแป้งเลยลูก
นวดค่ะต่อไปก็จะนวดค่ะ
นวดให้เข้ากันนะคะ
นวด
ใช่
นวดนวดนวด
นวดให้แบบมันไม่ติดมือแล้วอ่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ
นวด
อ่ะ นวดให้มันรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ ตะล่อมตะล่อมไปแบบนี้นะคะ นะคะ โอเค ทีนี้ อ่า แป้งเริ่มรวมเป็นก้อน จับตัวเป็นก้อนนะคะ อ่า อ่า นี้นะคะ อ่า อืม ทำขนมนะคะ ขนมถั่วแปบอ่านวด
ติดมือ จะปั้นนี้แหละ
อ่า ตอนนี้ก็เป็นเริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ อ่า นวดแรงๆค่ะ บีบ อ่า เก่งมากค่ะ
เหนียว เหนียว
เออ ใกล้แล้วลูก เออ
เหนียวมากเลยอะ
เก่งมาก
กดเลยอีกกดอีก กด
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อน อ่า เราจะทำสี สีอะไรคะอ่า
สีม่วง เฮ้ม่วง
เราซื้อแป้งเตรียมไว้ถุงหนึ่งนะแต่ว่าเราจะทำแค่ทีละนิดก่อนหมดแล้วเราค่อยนวดแป้งใหม่นะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่า อ่า ขยำเลยค่ะ
นวด
ใช่
นวด
เราจะบดเนื้อมันนะคะ
นวด นวดนวด
ช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆตอนนี้พ่อลุงหิวแล้ว
นวดนวด
อ่านวดเลยค่ะ
นวดนวด
ขยำเลยค่ะ
นวดนวดนวด นวดนวด
ตอนนี้เชฟของเราเริ่ม
นวดนวด นวดอีกนวดอีกนวด
ใช่ค่ะ แป้งเริ่มเป็นเปลี่ยนสียังคะ อ่ายังไม่เห็นใช่ไหมอ่านวดต่อไปค่ะ นวดต่อไป อ่าเพื่อนๆรอดูอยู่ค่ะ
แป้งมาแป้งมา แป้งมาใส่ นวด
อ่านวดต่อไปนะคะ
ตามนวด
อ่า
ดี
อ่าเดี๋ยวเราเพื่อนๆรอดูอ่าพี่การตะล่อมแป้งเลยค่ะ
ล่อมแป้ง
อ่าทำเลยค่ะ
เย้เย้เย้
นี่เป็นไงคะ
สีม่วงแล้วค่ะ ใส่น้ำลงไปอีก
อ่าค่ะ
ย่อมก็ย่อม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  เริ่มสีม่วงแล้วนี่ตรงนี้
อ่านวดเลยค่ะ
ย่ำย่ำนวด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 
แป้งสีเริ่มเกิดสีเป็นสีม่วงสวยแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่สีม่วงแล้วค่ะเห็นไหมคะ
นวดนวด
อ่านี่ นะคะถ้าชอบเนี่ยแป้งนุ่มแล้วรู้สึกว่ามันไม่ติดมือก็ใช้ได้นะคะนี่
แป้ง
นี้นะคะ
แป้ง แป้ง
นี่นะคะ
แป้ง แป้ง ทำอีกทำอีกทำอีก
อ่าแป้งก็เป็นก้อนแล้วไม่ติดมือแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเตรียมไปปั้นแล้วก็ไปต้มนะคะพร้อมไหมคะเชฟ
พร้อมค่ะ
ตอนนี้มะพร้าวก็ นึ่งได้ที่แล้วนะคะโอ้ร้อนนิดนึงอ่าพร้อม อ่า ถั่วก็พร้อม นะคะ อ่า เราจะเอามะพร้าวนะคะ มะพร้าว ส่วนหนึ่งแล้วก็ถั่วนะคะ เคล้ากันเลยค่ะ อ่า อ่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คนเบาๆค่ะลูก
ใส่ไปอีก
นี่มะพร้าวก็ นึ่งได้ที่แล้วนะคะ โอ้ร้อนนิดนึง อ่าพร้อม อ่า ถั่วก็พร้อม นะคะ อ่า เราจะเอามะพร้าวนะคะ มะพร้าว ส่วนหนึ่งแล้วก็ถั่วนะคะ เคล้ากันเลยค่ะ อ่ะ อ่ะคนให้เข้ากันค่ะ อ่า
คน
คนเบาๆค่ะลูก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอางาไปคั่วนะคะ เราจะใช้งาขาวนะคะ แล้วก็
งาดำ
งาดำใช่ เอาไปคั่วนะคะ แล้วก็มาผสมกับน้ำตาลเพื่อจะโรยขนมถั่วแปบ
ค่ะ
ก็เอางาลงมาคั่วให้หอมนะคะ เราจะเริ่มจากงาขาวก่อนนะคะ ตอนนี้งาก็จะเริ่มหอมแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็เป็นงาดำนะคะ
งาดำ
อืม งาดำเยอะหน่อย คน
งาดำ
พอเราคั่วได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะ นำงามาตำค่ะ อ่า ตำเบาๆค่ะ โขลกเบาๆ อ่า จับครกด้วยลูก อืม ใช่ค่ะ อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะนำงาเนี่ยผสมกับน้ำตาลทราย นะคะ อย่างนี้ เก่งมากค่ะ นะคะ เราไม่ได้ตำจนละเอียดนะคะ เราแค่ใช้โครกสากวนๆๆแค่นั้นเองนะคะ ให้งามันแตก เพื่อให้งามีกลิ่นหอมนะคะ ต่อไปเราก็
เดี๋ยวไม่กินเลยเดี๋ยวไม่กิน
เทน้ำตาลลงไปนะคะ นี่ แล้วเราก็จะเทเกลือป่น นะคะ ความเค็มนิดนึงนะคะ ไปนะคะ คน เอาช้อนนะคะ ตักงาลงไปในนี้ค่ะ อ่า ใส่อีกค่ะ อืม เสร็จแล้วเราก็เป็นงาดำมั่งนะคะ อ่า ตามเลยค่ะ อืม
เปลี่ยนงา
ใช่ค่ะ วนเหมือนเดิมค่ะ อ่า บดวนเหมือนเดิมนะคะ อืม เก่งมากค่ะ
มันแตก
หอมนะ มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมยังคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่า ตอนนี้ลูกค้าร้องหิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้วนะคะ หอมแล้วนะคะ เราก็พอแล้วค่ะ อ่า ละเอียดแล้วแบบนี้ เราก็ใช้ช้อนตักค่ะ ตักลงไป อืม ระวังหกนะคะ อืม หอมมากเลยค่ะ อ่า อืม โอเคค่ะ ทีนี้เราก็เทลงไปค่ะ อ่า แล้วก็ก็คนเบาๆนะคะ คนในกะละมังเบาๆ มือจับด้วยค่ะลูก อ่า แบบนี้ เบาๆค่ะลูก อ่า
คน
หอมไหมคะ หอมไหมคะ
เริ่มกลิ่นหอมแล้วค่ะ
อืม ขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ เราจะทำขนมแล้วทำตัวแป้งนะคะ เราเอาใบเตยนะคะ ต้มกับน้ำให้เดือดค่ะ แล้วเราก็จะปั้นแป้งแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้เชฟให้เด็กปั้นง่ายขึ้นนะคะ ทำเป็นแป้งแบนๆเหมือนที่ป้าสอนเมื่อกี้ ใช่ใช่กดแบบนี้เลย ใช่ แบนแล้ว โอเค อ้าว ได้แล้วค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ เราก็ไปต้มค่ะ นำไปต้ม ได้แป้งที่เด็กทำแล้วนะคะ เราก็จะเอามาต้มนะคะ นี่เลย พอแป้งมันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาค่ะ อันนี้นะคะ แป้งก็เริ่มลอยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ พอแป้งมันสุกแล้วเราก็ตักขึ้นแบบนี้ มา วางไว้ตรงนี้ มา มาค่ะ นี่ แผ่นนี้ป้าจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราก็ตักถั่ว นี่ ตักถั่ว
แอบเลย
มาแบบนี้ ทำเป็นไส้นะคะ นี้ แล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมแป้งแบบนี้ มันจะร้อนมากนะคะ ใช้ช้อนกดก็ได้แบบนี้ เพราะว่าแป้งมันร้อนนะคะ แล้วเราก็
พริกอีก
ไปพลิกมาใช่
ไปพริกมา
อืม นี้เลยนะคะ โอ้ มันจะร้อนนะ เด็ก เด็กอาจจะทำลำบากนิดนึงนะคะ ลองแตะเบาๆ ใช้ช้อนกดเบาๆเอานะคะ อ่า อันนี้ทำเองเลยค่ะ ตักอีกอันนึงเลยก็ได้ค่ะ อืม อ่า ตลบอันนี้เลยค่ะ อ่า นั่นแหละค่ะ มันร้อน โอเค เดี๋ยวกันแป๊บนึงให้มันเย็นก่อน แบบนี้ ทิ้งไว้แห้งก่อนนะคะ อ่า โอเคค่ะ นะคะ ก็นำลงไปต้ม อ่า ใส่มาค่ะ ใส่มาค่ะ อ่า นะคะ เราจะสังเกตที่แป้งนะคะ มันจะสีเข้มขึ้นแล้วมันก็จะลอยขึ้นแบบนี้ เห็นไหมคะ พอแป้งลอยขึ้นนะคะ เราก็จะตัก สีตัวแป้งก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ อ่า อ่า ตักเสิร์ฟเลยค่ะ อ่า อ่า อ่าเรียงเลยค่ะ อ่าเรียงเลยค่ะ อ่า เยี่ยม อีกอันนึงค่ะ
มีเต้นด้วย โลกเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่มีมะพร้าวเลย เห็นไหม ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวกลัวมันแตก หนูยังไม่ได้กดมันเลย พร้อมเสิร์ฟแล้ว
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
อืม
โอ้ย
เสิร์ฟค่ะ
โอ้ยเด็กเสิร์ฟมาแล้วค่ะ
อืม อ่า พร้อมเสิร์ฟค่ะ
จะอุ้มข้าวร้านเลย
อ่า อ่าไปเสิร์ฟเลยค่ะ
โอเคผ่านค่ะจะอ้วน
สั่งแปดโมงเช้าได้เที่ยงร้านอะไรเนี่ย ฮะ
<laughs>
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอะไรคะ
หนูตั้งใจทำใช่ไหมคะ
สั่ง สั่ง
ตั้งใจค่ะ
สั่งสั่งแปดโมงได้กินเที่ยง
ค่ะ ค่ะแล้วชื่อร้านอะไรคะเนี่ยขนมร้านเนี้ยน่ะ ร้านอะไรคะ
อร่อยอร่อยไหมคะ
อร่อย
ร้านหญิงการค่ะ
อร่อยมากแค่ไหน
นะ
อร่อยมากเลยซื้อ
เหรอ
อร่อยมากเลยเหรอคะโอ้
อืม
เอาตัวหญิงกันไหมคะ
กันกินด้วยไหมล่ะคะ
เอาไหมคะ
ไปไป
อันนี้มันจะ
ใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ ใช่ไหมคะอ๋อ
เอาสองตัวได้ป่ะ
ของตัวก็คือกินหมดเลยคือไม่ได้กิน
ฮะ เอาสองตัวไปเลย
เอาเอาตลาดก็ได้
เอาตัวเดียวค่ะส่วนหญิงการอาราค่ะราดเลยค่ะอ๋อตะวุฒต้องอร่อยแน่เลยตะวุฒเอาสองตัวเลย
ต้องราดด้วยต้องราดตรงนี้ด้วย
อ๋อต้องราดน้ำจิ้มด้วยนะคะ
อืมต้องโรยน้ำตาลกับงาด้วย อืม อ่า ตักชิมไหมคะลูก ตักเป็นคำเล็กๆสิคะ ชิ้นใหญ่เดี๋ยวก็ทานไม่หมด
เอาตักตักครึ่งนึงลูกตักจานนึงเลย
ตักตัวมันก่อนลูก อ่า โห ข้างในมีไส้
ชิมให้หนูเลยนะ
นี่
อืม เป็นไงบ้างคะอืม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 
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
กำลังเคี้ยวอยู่กำลังเคี้ยวอยู่
เรื่อง ผ่าน
เค็ม เค็ม
นี่พี่กันก็จะมาขอลาก่อนนะคะ
อะไร
ก็ให้ชวนคุณแม่คุณพ่อช่วยทำนะคะ